สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับ aksononlearn และเช่นเคยครับเจอครูแม็กต้องเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับและทุกคนก็นำหนังสือเล่มนี้มากันไหมหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มที่สองของอักษรนะครับเรียบร้อยโอ้ตอนนี้กระดาษของหนังสือเราเป็นไงเออยับย่นเลยครับเปิดอ่านบ่อยมากนะครับสุดๆไปเลยครับจากความรู้ในครั้งที่แล้วนะครับพวกเราได้เรียนรู้เรื่องของดินและก็เรียนรู้เรื่องการนำมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับแต่ว่าในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราทำกิจกรรมกันด้วยแล้วก็นะครับนำความรู้มาสรุปกันครับว่าดินร่วนนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนั่นเองครับพร้อมกันแล้วก็มากันเลยครับเริ่มต้นนะครับกิจกรรมที่หนึ่งของพวกเราครับประโยชน์ของดินนะครับต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนโหการทดลองนี้นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยอุปกรณ์น้อยมากๆครับมีเพียงแค่สามอย่างครับหนึ่งนะครับชเวฟสีไม้หนึ่งกล่องนะครับต้องมีกี่สีคะครูแม็กอ่ะสิบสองสีก็ได้นะครับมีแต่กล่องได้ไหมคะไม่ได้นะครับอ่ามาครับผมอันที่สองครับกระดาษแข็งนะครับเดี๋ยวเราจะเอากระดาษแข็งเนี่ยมาระบายสีกันนะครับแล้วก็สามก็คือแหล่งข้อมูลครับตัวอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตนะครับหรือไม่ก็นะครับไปที่ห้องสมุดนั่นเองอ่าแล้วขั้นตอนของการทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีอะไรกันบ้างช่วยมานะครับมาทำไปพร้อมกันเลยนะครับเริ่มต้น เราจะแบ่งกลุ่มกันก่อนครับอ่ะสักประมาณกลุ่มละสี่คนอ่ะจับคู่กันครับเรียบร้อยแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำไมเอ่ยให้แต่ละกลุ่มนะครับไปสำรวจการใช้ประโยชน์จากดินนะครับในบริเวณโรงเรียนนะครับภายในโรงเรียนนะครับอ่าบางคนถือโอกาสนะครับไปนอกโรงเรียนอันนี้ครูแม็กโกรธเลยนะครับอยู่ในโรงเรียนเท่านั้นนะครับอ่าห้ามแอบโดดเรียนแล้วก็บันทึกผลลงในสมุดโอเคไหมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมเพราะว่าในโรงเรียนของพวกเราเนี่ยเราไปเดินดูในบริเวณต่างๆจุดต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลของการใช้ประโยชน์ของดินมาถูกต้องไหมครับแต่ว่าถ้านอกเหนือจากโรงเรียนของเราล่ะนะครับดินจะถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรได้บ้างนะครับเราก็ออกไปข้างนอกโรงเรียนไม่ได้อ้าวเข้าห้องสมุดกันเลยนะครับก็มีแค่สองขั้นตอนง่ายๆนะครับ งั้นมาลองดูในบริเวณโรงเรียนกันดีกว่านะครับโรงเรียนของนักเรียนกับโรงเรียนของครูแม็กตอนเป็นเด็กเนี่ยไม่เหมือนกันอันนี้เป็นโรงเรียนครูแม็กแล้วกันนะโรงเรียนครูแม็กโรงเรียนครูแม็กตอนเป็นเด็กนี่คือโรงเรียนนี่ นี่คือตึกที่ครูแม็กเรียนนะครับตอนป .สอง นี่ตึกแค่นี้โอ้โหโรงเรียนใหญ่มากโรงเรียนใหญ่มากล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับตึกที่ครูแม็กเรียนก็ประมาณนี้นะครับนี่คือมองภาพจากด้านบนนะมีตึกนะครับแล้วก็มีสนามฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลเนี่ยสนามหญ้าฟุตบอลนะครับแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีนี่เลยแปลงเกษตรเอ้ยตอนเป็นเด็กๆครูแม็กชอบไปแปลงเกษตรนะครับไปเอาผักกลับบ้านนะแปลงเกษตรมีที่จอดรถมีนู่นมีนี่เลยนะครับโรงเรียนของนักเรียนแต่ละคนเนี่ยนะครับก็อาจจะนะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราออกไปสำรวจนะครับตามแบบว่านะครับที่ต่างๆนะครับขอไปตรงนี้ได้ไหมครับครูแม็กครับได้ขอไปที่สนามหญ้าได้ไหมครับได้อ่าไปที่หลังอาคารก็ได้นะครับแต่ละกลุ่มนะครับแยกย้ายกันไปครับแล้วก็นะครับจดบันทึกนะครับว่าเราไปเจอการใช้ประโยชน์จากดินนะครับอย่างไรกันบ้างแล้วก็นำมาวาดเป็นแผนภาพนะครับลงในกระดาษแข็งของพวกเรานะครับให้สวยงามกันเลยยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนที่ครูแม็กนะครับ เป็นเด็กป .สอง เนี่ยครูแม็กก็แบบว่าทำแบบนักเรียนเลยครับปั๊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 บแล้วก็อ่านะครับไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มหนึ่งนี่เพื่อนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเราเจออะไรบ้างเอ่ยไปตรงนู้นตรงนี้มานะครับอันดับแรกเลยก็เจอดินครับผมดินเนี่ยนะครับที่ถูกใช้ประโยชน์นะครับในการปลูกต้นไม้ครับเพราะว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนอ่าร้องจนจบเพลงนะครับไม่เกี่ยวกับต้นไม้เลยนะครับไม่น่าเชื่ออ่าแต่มีต้นไม้อยู่ซึ่งเราก็ต้องเป็นไงเอ่ยนะปลูกต้นไม้บนดินนั่นเองนะครับแม้ว่าพื้นโรงเรียนของเราเนี่ยอาจจะเป็นพื้นปูนหรือพื้นคอนกรีตแต่เราก็จะมีเว้นเอาไว้ใช่ไหมนะครับเว้นเอาไว้นะครับเป็นส่วนของดินนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์อย่างแรกนะครับที่ครูแม็กแอบไปกับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งครับก็คือดินนะครับถูกนำมาใช้ปลูกต้นไม้ทำให้เกิดความร่มรื่นนั่นเองครับใช้ดิน นะครับใช้ดิน ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ นะครับทำให้เกิดความร่มรื่นอ่านะครับต้นไม้ก็ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ต่างๆเลยนะครับเช่นนกเนี่ยนะครับถ้าเกิดไม่มีดินก็ไม่มีต้นไม้โอ้นกก็ไม่มีที่อยู่เลยเห็นไหมนะครับต่อมาครับไปเดินสำรวจแถวๆอ่ะนะครับแปลงเกษตรแปลงเกษตรครับวิชาเกษตรของพวกเราใช่ไหมไปสำรวจแถวแปลงเกษตรก็เราปลูกอะไรกันเอ่ยอืมแล้วแต่เลยนะครับว่าห้องไหนนักเรียนชั้นใดเนี่ยจะปลูกไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าก็จะมีดินนะครับ ที่ถูกไถพรวนขึ้นมาครับนี่ถูกไถไถพรวนขึ้นมาก็จะนุ่มๆนิ่มๆนะครับเป็นดินแบบที่สัมผัสแล้วก็รู้สึกนุ่มมือมากๆเลยนะครับเราก็จะเอาเมล็ดพืชนะครับต่างๆที่ต้องการจะเพาะปลูกเนี่ยนะครับไปทำไมเอ่ยนะครับไปโรยแล้วก็รดน้ำนั่นเองครับไปโรยแล้วก็รดน้ำเช่นปลูกนะครับพืชผักสวนครัวนะครับปลูกมะเขือเทศก็ได้นะครับอ่ะแบบมาดูนี่ต้นมะเขือเทศเหมือนไหมไม่เป็นไรครับเอาแค่คล้ายๆต้นมะเขือเทศต้นมะเขือเทศทำมันมีแต่ต้นคะแล้วมะเขือเทศอยู่ไหนคะนี่ไงรอก่อนรอก่อนมะเขือเทศมาแล้วอืมนะครับเราชอบปลูกนะครับพืชนะครับได้นำไปใช้ประโยชน์ด้วยซึ่งการจะปลูกพืชได้ต้องมีต้องมีดินนั่นเองนะครับและมะเขือเทศก็เป็นพืชที่ชอบเติบโตในดินร่วนนั่นเองครับดินร่วน ครูแม็กครับที่แปลงเกษตรของผมเนี่ยนะครับนอกจากจะปลูกมะเขือเทศแล้วนะครับยังปลูกอ่าปลูกอะไรอีกบ้างไหนลองบอกสิอืมนะครับอันนี้ใช้ปลูกนะครับ พืช ผัก สวนครัวนะครับ โรงเรียนครูแม็กเนี่ยนะครับนอกจากปลูกพืชผักสวนครัวแล้วนะครับก็ยังมีการนะครับใช้พื้นที่แปลงเล็กๆครับในการขุดนะครับขุดหน้าดินออกสักเล็กนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็นะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวพอดีเลยก็เลยมีการทำ ทำนาจำลองอ่าอันนี้ต้องแล้วแต่โรงเรียนว่ามีหรือไม่มีนะครับโรงเรียนครูแม็กมีทำนาจำลองนี่เราก็นะครับไปทดลองนะครับอ่าได้ลงมือทำจริงก็คือไปปลูกต้นข้าวจริงๆเลยนะครับปลูกต้นข้าวหลังจากปลูกต้นข้าวกันนะครับเพื่อนๆแย่งกันปลูกใหญ่เลยคุณแม็กจำได้แย่งกันปลูกต้นข้าวหลังจากปลูกเสร็จก็นะครับเกี่ยงกันรดน้ำนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนต้นข้าวต้องรดน้ำเหรออ่ามันมีน้ำอยู่แล้วไงเป็นดินอะไรเอ่ยเป็นดินเหนียวนะครับก็ใช้ทำแปลงเกษตรแล้วก็ทำนาได้ด้วยครับทำนาแบบเล็กๆนะครับอ่าโอเคครับนี่ก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับที่ครูแม็กไปแอบนะครับไปแบบอุ้ยไหนดูซิกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างอ่าไปตามจุดต่างๆนะครับก็เดินออกมาก็เจอต้นไม้ไปที่แปลงเกษตรก็เจอพืชผักสวนครัวแล้วก็เจอนะครับทำนานะครับเล็กๆต่อมาครับมาดูกลุ่มที่สองกันบ้างกลุ่มที่สองนะครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนครับครูแม็กลืมเลยใช่ไหมเราต้องทำไมนะระบายสีให้สวยงามเนี่ยครูแม็กลืมเลยนะครับอืมเขาสั่งมาใช่ไหมกิจกรรมนี้ต้องระบายสีให้สวยงามอ่ะครูแม็กลงเลยครับสีไม้สีไม้พับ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 นี่นี่มานะต้นไม้พับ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 อ่าเสร็จแล้วสวยงามมากเลยนะครับต่อมาแผนผังของกลุ่มที่สองเนี่ยก็น่าจะไม่เหมือนกลุ่มที่หนึ่งหรอกเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างต่างไปกันมาใช่ไหมโอ้ไปคนละที่กันนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สองจะเป็นอย่างไรครูแม็กก็แอบย่องไหนแอบดูซิไปดูซิอ่าครับและครูแม็กก็พบว่านะครับกลุ่มที่สองของพวกเรานะครับก็ไปเจอนะครับจุดที่โรงเรียนกำลังก่อสร้างครับกำลังจะก่อสร้างโรงรถอาอาคารจอดรถนะครับให้คุณครูเอารถมาจอดนั่นเองครับนี่คืออาคารจอดรถ ว้าวสุดยอดเลยครับอาคารจอดรถ จอดได้กี่คันครับครูแม็กครับ ไม่ทราบครับกำลังสร้างนะครับอืมนะครับแต่ว่ามันต้องสร้างบนพื้นดินแน่ๆครูแม็กมั่นใจเลยครับ มันต้องสร้างบนพื้นดินแน่ๆนะครับซึ่งนี่คือประโยชน์ของดินเราจะทำการตอกเสาเข็มป๊อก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 ลงไปนะครับกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งลงไปนะเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาคารของเรานั่นเองครับดังนั้นดินนะครับที่กลุ่มที่สองไปเจอมานะครับก็คือใช้ประโยชน์นะครับใช้นะครับรองรับ รองรับ อาคาร หรือถ้าเกิดนักเรียนป .สอง นะครับเข้าใจคำนี้ครับเราเรียกว่าดินนั้นนะครับช่วยให้ฐานรากของอาคารทำไมเอ่ยโอ้แข็งแรงมั่นคงนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนระบายสีก่อนดีกว่านะดิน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 โอ้โห ดินสีน้ำตาลเห็นไหมดินสีน้ำตาลนะครับส่วนนี้ก็เป็นเสา เสาก็เป็นเสาปูนแล้วกันนะเสาปูนสีเทาๆเสาปูนสีเทาๆกำลังสร้างอยู่ครับครูแม็กครับยังสร้างไม่เสร็จโอเคนะครับ ต่อมาครับจะมีแค่อันเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับไปเดินสำรวจมาทั้งคาบเรียนเนี่ยต้องเจอเยอะกว่านี้นะครับก็พบว่านะครับเจออะไรเอ่ย เจอไก่ครับกุ๊ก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 เจอไก่ครับมาแล้วครับกำลังแบบว่านะครับทำท่าแบบขึ้นขึ้นลงลงครับ ไก่กำลังทำท่าแบบขึ้นขึ้นลงลงก้มก้มเงยเงยกึ๊บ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 เดินไปเดินไปอะจุ๊บจุ๊บจิกเลยนะครับโหเดาได้เลยครับว่าไก่ตัวนี้นะฮะกำลังทำไมรู้ไหมฮะกำลังหานะครับไส้เดือนเนี่ยไส้เดือนโผล่มาปุ๊บไส้เดือนโผล่ปุ๊บไก่ไก่ตาโตเลยไก่นะครับ โอเคอุ้ยนี่ไก่ อ่าไก่พูดว่าไงสวัสดีจ้าแล้วก็กินนะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นดินนะครับนี่ก็ใช้เป็นอะไรเอ่ยที่อยู่นะครับของไส้เดือนแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของใครเอ่ยเป็นแหล่งอาหารของคุณกุ๊กไก่นั่นเองนะครับอ่าเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเช่นไส้เดือน เป็นที่อยู่นะครับ ของสิ่งมีชีวิตเช่นไส้เดือน เช่นไส้เดือน นะครับแล้วก็เป็นแหล่งอาหารเลยครับในเมื่อเป็นที่อยู่ของไส้เดือนนะครับก็ต้องเป็นถ้าเกิดมองจากมุมของไก่นะครับก็จะเป็นแหล่งอาหารนะครับแหล่งอาหาร อ่าของคุณกุ๊กไก่นั่นเองถูกต้องไหมถูกต้องไหมนะครับโรงเรียนครูแม็กเนี่ยนะครับก็จะมีกรงกรงหนึ่งอ่าจำได้ตอนเป็นเด็กชอบไปยืนเกาะกรงอ่านะครับแล้วก็ในกรงก็จะมีอะไรเอ่ยก็จะมีนะมีนะครับมีนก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 แล้วนกก็บินอยู่ในกรงแต่ว่าข้างล่างก็เป็นเป็นกระต่ายครับโรงเรียนครูแม็กมีกระต่ายชืบชืบอ่ามาก่อนเลยนี่คือพื้นดินครับพื้นดินครับ พื้นดินชูแวบแบบนี้ แล้วก็มีกรงครับนี่โรงเรียนนักเรียนอาจจะมีกรงอื่นๆก็ได้นะครับอ่ามาแล้วครับมีกรงกรงก็ทำมาจากนะครับเหล็กเหล็กก็เป็นสีฟ้าๆแล้วกันเนอะประมาณนี้ชึบชึบชึบเป็นกรงแต่ว่าครูแม็กขอไม่วาดกรงนะเดี๋ยวจะดูไม่รู้เรื่องว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับข้างในก็จะมีน้องกระต่ายครับน้องกระต่ายของพวกเรา กระต่าย ชึบชึบ เฮ้ยนี่ไงกระต่ายกระต่าย ชึบชึบอืมนะครับข้างบนก็มีใครข้างบนมีนกนกก็บินไปบินมากระโดดไปกระโดดมาระหว่างนะครับรั้วปึ๊บไปปึ๊บมานะครับแต่เราสนใจด้านล่างครับกระต่ายเนี่ยนะครับเขาไม่ได้แบบว่านะครับจะมาแบบอยู่แบบนะครับเรียบร้อยขนาดนี้ครับเขาจะขุดเลยครับขุด อยากขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปเออสมมติว่ากระต่ายแบบจะออกลูกพวกเราไปพาลูกไปคลอดลูกกันดีกว่าอ่านะครับไปคลอดลูกกันนะฮะกระต่ายเขาจะลงมาข้างล่างนี้กระต่ายเขาจะลงมานะครับ กระต่ายก็จะลงมาชึบชึบอ่า ชึบชึบแล้วก็อ่ะคลอดลูกออกมานะครับคลอดลูกกระต่ายออกมานะเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยดินเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของใครเอ่ยที่อยู่ของนะครับกระต่ายนั่นเองคุณแม็กถามหน่อยได้ไหมว่าเป็นที่อยู่ของกระต่ายเนี่ย อืม ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นนะครับดินร่วนหรือดินทรายหรือดินเหนียวดีครับ ลองเดานะไส้เดือนนะ ชอนชัย ชอนชัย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 ให้ดินร่วนสุยตรงนี้ต้องเป็นดินร่วนแน่ๆนะครับดินร่วนอ่านะครับแล้วรูปนี้ล่ะรูปนี้ล่ะรูปนี้ล่ะกระต่ายขุดลงไป ถ้าเป็นดินเหนียวโอ้โหกระต่ายขุดแทบไม่ไหวเลยครับดินเหนียวครับกระต่ายขุดครับต้องสร้างบ้านให้ครอบครัวจะไม่ยอมแพ้คุณพ่อกระต่ายไม่มีทางยอมแพ้ขุดขุดแต่ดินเหนียวมันเหนียวมากขุดเสร็จปุ๊บคุณพ่อกระต่ายเป็นนักเพาะกายกล้ามขึ้นเลยนะครับสุดยอดมากนะครับเพราะไม่ควรจะเป็นดินเหนียวมันขุดยากงั้นก็เป็นดินทรายถ้าเป็นดินทราย จะเกิดเหตุการณ์น่ากลัวขึ้นครับขุดเสร็จปุ๊บถล่มปั๊บนะครับลูกเป็นไงอ่าเพิ่งเกิดมาไม่นานก็ไปซะแล้วนะครับควรต้องเป็นดินอะไรเอ่ยต้องเป็นดินร่วนนะต้องเป็นดินร่วนนะครับอ่านี่เป็นที่อยู่อาศัย นะครับเป็นที่อยู่อาศัย อยู่อาศัย นั่นเองนะครับผลของกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองทำไมไม่เหมือนกันครับครูแม็กเพราะว่าไปเดินสำรวจกันคนละบริเวณนั่นเองนะครับอาอาจจะมีซ้ำกันได้บ้างนะครับนักเรียนคนไหนที่ไปสำรวจแล้วนะครับได้ข้อมูลมาอุ๊ยทำไมเหมือนกับของเพื่อนเลยไม่เป็นไรนะครับเราใช้การสำรวจก็จะอาจมีบริเวณบางบริเวณที่ซ้ำกันได้แต่ถ้าเกิดพวกเรานะครับเราเนี่ยพบว่านี่คือสิ่งที่สามารถพบได้ในโรงเรียนแต่ข้างนอกโรงเรียนล่ะนะครับดินถูกนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับดินร่วนนะครับเขาใช้ประโยชน์ทำอะไรบ้างเนาะเราสามารถไปสืบค้นได้จากตึ๊ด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 อินเทอร์เน็ตนะครับหรือเข้าไปที่ห้องสมุดก็ได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือแผนผังแผนภาพของกลุ่มที่หนึ่งอืมและนี่ก็คือแผนภาพของกลุ่มที่สองหลังจากทุกกลุ่มนะครับได้แผนผังแผนภาพมาเรียบร้อยเราก็จะออกมานำเสนอนะครับหน้าชั้นเรียนเนี่ยตอนครูแม็กเป็นเด็กเลยนี่คือรูปที่คุณพ่อถ่ายไว้ตอนเป็นเด็กนะครับอ่าแต่รูปนี้ไม่สมจริงนะตอนเป็นเด็กครูแม็กใส่คอนแทคเลนส์สีฟ้านะครับ ล้อเล่นนะครับนักเรียนครับมาดูตรงนี้ดีกว่าครับสำคัญตรงนี้ครับการใช้ประโยชน์จากดินอุ๊ย กลุ่มนี้คล้ายๆกลุ่มหนึ่งเลยเห็นไหมคล้ายๆกลุ่มหนึ่งเลยเห็นไหมซ้ำกันได้ไหมซ้ำกันได้นะครับใช้ทำนานะครับแล้วก็ใช้ปลูกนะครับพืชผักสวนครัวโอเคไหมซึ่งก็นะครับถ้าทำนาก็อาจจะเป็นดินเหนียวนะครับถ้าพืชผักสวนครัวก็อาจจะเป็นดินร่วนนะครับทีนี้เราก็จะมาสนใจนะครับดินร่วนกันนะครับซึ่งหลังจากที่เรานำเสนอกับเพื่อนๆแล้วก็นะครับให้ทุกคนช่วยกันสรุปแล้วก็นะครับนำผลงานเนี่ยไปติดนะครับที่ป้ายนิเทศของห้องกันเลยครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาแล้วครับหนูตอบได้ช่วยกันครับหนึ่งครับดินแต่ละชนิดเหมาะกับการปลูกพืชเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรอ่าคุณคุณครับมีทั้งเหมือนแล้วก็แตกต่างนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบชัดเจนก็คือพืชแต่ละชนิดเนี่ยนะครับต้องการดินที่อุ้มน้ำได้ดีไม่เท่ากันใช่ไหมครับต้องการน้ำมากต้องการน้ำปานกลางต้องการน้ำน้อยก็มีครับงั้นก็ตอบว่าแตกต่างครับผมแตกต่างอย่างไรใช่ไหมครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่พืชต้องการครับต่อมาข้อที่สองครับ ในชีวิตประจำวันนะครับคนเราใช้ประโยชน์จากดินหรือไม่อย่างไรโอ้ใช้แน่นอนครับแค่เดินมาหน้าบ้านเอาเท้าเหยียบลงดินก็ใช้แล้วใช้เป็นทางเดินไงใช่ไหมแต่ว่าเรายังใช้ทั้งเพาะปลูกนะครับเลี้ยงสัตว์ต่างๆมากมายนะครับเป็นฐานหรือจุดรองรับของโครงสร้างตึกด้วยนั่นเองอ่าเห็นไหมครับว่ามันก็ตรงกับที่พวกเราไปสำรวจมาเมื่อกี้เลยใช่ไหมเก่งมากๆเลยนะครับต่อมาครับนักเรียนคิดว่าใครใช้ประโยชน์จากดินได้มากกว่าระหว่างคนปลูกผักหรือคนเลี้ยงสัตว์และเพราะอะไรนะครับอันนี้เนี่ยนะครับให้ทุกคนลองตอบสิครับอ่ะใครอยากตอบยกมือขึ้นโอเคได้ครับเด็กชายแจนครับทุกคนครับมาแล้วครับเด็กชายแจนลุกขึ้นตอบว่าโอ้เด็กชายแจนนะครับบอกว่าคนปลูกผักนะครับใช้ประโยชน์เยอะกว่าเพราะว่าพอปลูกผักแล้วก็สามารถนำผักมา รับประทานได้นะครับโอเคมีคนอื่นไหมเอ่ยนะ เสนอหน่อยเร็วยกมือยกมือยกมืออ่าเด็กหญิงเอกนะครับผมมาแล้วครับเด็กหญิงเอกตอบว่าคนเลี้ยงสัตว์นะครับทำไมหรือเปล่าอ๋อ เลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับนะฮะเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องทำไมเอ่ยนะครับใช้พื้นที่ใช่ไหมถ้าไม่มีดินนะครับเราจะมีพื้นที่ให้สัตว์เดินไหมครับไม่มีนะครับอย่างเช่นเลี้ยงกระต่ายเนี่ยก็ต้องเป็นที่อยู่ของสัตว์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนักเรียนคนไหนที่คิดว่าคนปลูกผักนะครับได้ประโยชน์จากดินมากกว่ากันยกมือขึ้น โอเคครึ่งห้องเลยนะครับนักเรียนคนไหนคิดว่าคนเลี้ยงสัตว์ได้ประโยชน์มากกว่ายกมือขึ้น โอ้ก็อีกครึ่งห้องนะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่านี่เป็นคำถามที่ไม่ได้มีคำตอบถูกต้องนะครับหมายความว่าเราตอบจากการคิดวิเคราะห์และประสบการณ์ของเรานั้นก็เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วจะตอบว่าคนปลูกผักก็ได้จะตอบว่าคนเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่ตั้งใจตอบนะครับมากันเลยครับต่อมาครับสรุปกันว่าประโยชน์ของดินร่วนครับ ดินร่วนเนี่ยนะครับก็จะเป็น ดินที่มีเม็ดดินเนี่ยใหญ่กว่าดินเหนียวอ่าก็คือนะครับดินเหนียวเนี่ยเนื้อละเอียดกว่านั่นเองนะครับเนื้อดินโปร่งครับอากาศและน้ำซึมผ่านได้อย่างเหมาะสมนะครับอ่าแล้วก็มีอะไรเอ่ยฮิวมัสนี่แหละ ตัวเลยฮะตัวอะไรฮะตัวที่แบบผักชอบผลไม้ชอบต้นไม้ชอบเลยนะครับเห็นแล้วยิ้มหวานเลยนะครับดินร่วนจึงเหมาะสำหรับการปลูกพืชทั่วไปเลยนะครับอ่ามีอะไรบ้างครับที่ปลูกในดินร่วนได้ครูแม็กมีภาพมาฝากครับนี่เลยนี่คืออะไรนี่คือ sunflower นะครับดอกทานตะวัน อืมสวยจังเลยครับดอกทานตะวันปลูกบนดินร่วนนะครับต่อมานี่ก็คือส้มครับปลูกส้มโอ้ที่บ้านเป็นสวนส้มใช่ไหมปลูกโอ้ นะครับบนดินร่วนนะครับแล้วก็ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับแล้วก็ปลูกนะครับดอกกระหล่ำนะฮะผักกระหล่ำนั่นเองนะครับก็เป็นดินร่วนเหมือนกันนั่นเองนะครับเราก็จะใช้นะครับข้อมูลนะครับประโยชน์ของดินร่วนนะครับไปปลูกพืชให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ และเนื้อหาในคาบเรียนนี้นะครับก็มุ่งเน้นไปที่การทำกิจกรรมนะครับรวมถึงมาสรุปนะครับว่าดินร่วนนั้นใช้ในการเพาะปลูกนะครับเพาะปลูกพืชทั่วๆไปนะครับก็หมายความว่าส่วนใหญ่นั่นเองครับต้องการดินร่วนนะฮะใครที่รู้สึกว่านะครับเออคุ้นๆนะครับก็กลับไปทบทวนแค่รอบเดียวพอก็ได้แต่ใครที่รู้สึกว่าเออผมจำไม่ค่อยได้ไม่เป็นไรครับเพราะหนังสือเล่มนี้อยู่กับเราตลอดเวลาครับนั่นก็คือหนังสือวิทยาศาสตร์ป สอง เล่มสองนั่นเองนะครับของใครเอ่ย ของเราของอักษรด้วยนะครับและพบกับครูแม็กได้ใหม่ในคาบเรียนหน้านะครับสำหรับคาบเรียนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยกันทำกิจกรรมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education